สวัสดีครับช่องleeming Showนะครับ วันนี้ต้อง ถือว่าเข้าสู่หน้าหนาวปลายเดือนไม่มีสิ้นใจเพราะว่าเดี๋ยววันที่1พรุ่งนี้มีความหวังกันนะฮะ มาสรุปถึงฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเมื่อวานนี้ ก็ ถือว่าเป็น6คู่ใหญ่นะครับแล้วก็ มีพลิกล็อกเล็กๆก็ แอสตันวิลล่าแพ้คริสตัลพาเลซไป 1-2 นะครับ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตกรอบเรียบร้อยแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-2 เช่นเดียวกันนะฮะแมนยูของรุดฟานิสรอยโอ้โห ปลดเทนฮากปุ๊บแกยิง 5 ประตูโดยเทนฮากเนี่ยคุมทีมยังไม่เคยยิงได้ขนาดนี้มาก่อนนะครับแม่พี่รุดนี้แกแผงรุดจริงๆครับนะแผงฤทธิ์สินะฮะก็ชนะไป ผ่านลอยลำเข้าไปละแล้วก็เชลซีตกรอบแพ้นิวคาสเซิลอาร์เซนอลยังมาตามฟอร์มชนะ 3-0 นะครับใครในรอบ8นะฮะ ก็จะเข้มข้นขึ้น นะครับแม้ไม่มีแมนซินะฮะแม่ก็เสียดายนิดนึง ถ้าแมนซิเนี่ย นะครับเอาชนะสเปอร์ได้ก็จะมาเจอกับแมนยูเลยนะฮะโอ้โห ก็สรุปแล้วกันนะครับรอบ8นะครับสเปอร์ เจอกับแมนยูข้างหน้าเป็นเจ้าบ้านอาร์เซนอลเจอคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเจอริเวอร์พูลนะครับจะแข่งขันวันที่ 16 ธันวาคมนะฮะ แล้วก็เขาว่ากันว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีครับที่รอบนี้ไม่มีทีมจากรองบอลผ่านเข้ามาเลยนะฮะ แม่มองในแง่ของสปอนเซอร์เนี่ยดีใจนะครับเพราะขาใหญ่ๆเข้ามาแล้วถ้าทีมอย่างแมนยูริเวอร์พูลหรืออาร์เซนอล นะนิวคาสเซิลทะลุเข้าไปถึงรอบรองแล้วก็ทีมใหญ่ๆชิงกันเองก็จะทำให้เกิดความเข้มข้นเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับบอลรายการนี้เนี่ย ทุกทีม ส่งตัวสำรองไปนะครับมีเกร็ดของรุดฟานิสรอยนะครับซึ่งแม่ตอนนี้ดูเหมือนว่าน่าจะได้ทำทีมอีกไม่กี่นัดนะครับเพราะว่าจะมีการเปิดตัวนะครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ในวันนี้นะครับเขารายงานข่าวนะฮะตอนจะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆของประเทศไทย เราจะได้เห็นรูเบนอโมรินนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละแถลงข่าวแต่ว่าทำทีมทำงานนี่เขาบอกว่าไปหลังฟีฟ่าเดย์นะครับกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับโอเค รุดบอกมีโชคช่วยนะครับก็จริงๆเรื่องโชคนี่สำคัญนะสำหรับการทำทีมฟุตบอลนะฮะอย่างแมนยูนัดเจอเวสต์แฮมนะฮะ แกเนี่ยโอ้โหครึ่งแรกนี้ยิงชนเสาชนคานยิงโล่งๆออกนะครับ คุมเกมได้หมดเลยน่าจะยิงประตูได้แต่พอครึ่งหลังครับโอ้โหเล่นหนังคนละม้วนเลยแล้วแถมซวยอีกโดนจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับก็ รุดฟานิสลอยนะฮะ แม่ยิงประตูคาเซมิโร่เนี่ยกลับมาคืนฟอร์มนะครับแล้วก็รวมถึงโบโน่ เฟอร์นันด์ไม่ได้ยิงประตูหลายครั้งก็กลับมายิงนะครับเอาเป็นว่าเขาบอกว่าแม่จังหวะมันให้หมดเลยโชคเข้าข้างเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยม แล้วก็บอกว่าพร้อมจะทุ่มเทให้กับสโมสรและอยากอยู่ให้นานที่สุดนะฮะแต่เชื่อว่าก็ คงจะนะครับหมดภารกิจในกลางเดือนหน้านะครับนะรุดฟานิสรอยนะครับอ่ะก็ไปชุบตัวเอาเดี๋ยวเผื่อจะได้กลับมาเร็วนะโอ้แมนยูก็เป็นที่ทราบดีครับโอลด์แทฟฟอร์ดนี่กินโค้ดนะฮะแม่11 ปีนี่ร่อไป7 คน ทีนี้ ลีหมิงจะพูดถึง แมนซิตี้นะครับซึ่งโอ้โหก็ ประคับประคองเรื่องปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นโรดี้ไม่ว่าจะเป็นเควิน เดอบรอยส์และหลายต่อหลายคนนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยไม่เคยพูดอย่างนี้มาก่อนนะครับแกบอกว่าโอ้โห ผู้เล่นเนี่ยสถานการณ์เลวร้ายจริงๆครับเพราะว่า เจ็บกันไม่ว่าจะเป็นไล่เลยนะหลังจากตัวเจ๋งแล้วก็จะมีแจ็คกิริชนะครับเชอร์มี่โดคูนะฮะคายวอลเกอร์นะครับ นะก็ตอนนี้เหลือผู้เล่นประมาณ 13-14 คนนะครับแกบอก ไม่เคยเจอสถานการณ์ในรอบ 9 ปีแบบนี้มาก่อนนะครับก็ อยากจะ ก้าวให้พ้นแล้วก็ทุกคนก็จะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานหนักโดยมีเวลาฟื้นตัวนิดเดียวนะครับนี่นะครับเสียงบ่นพร่ำรำพันจาก เป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ถือว่าเป็นวินาทีทองของทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นชั้นนำอย่างอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลนะครับ ก็ดูครับเพราะว่าแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้มีโปรแกรมเจอบอร์นมัธนะฮะจะใช้ความเก๋าเอาตัวรอดเก็บแต้มโดยเฉพาะ3คะแนนได้อีกหรือไม่ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับก็จะได้ล้างตากับไบรตันอีกนะครับนิวคาสเซิลต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนี่คือ3ทีมนำในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ เรามารอดูครับว่าแมนซิตี้จะผ่านพ้นสถานการณ์ที่เป๊ปเปรยว่าตั้งแต่ทำ9ปีมาไม่เคยเจอเขาไม่เคยบ่นอย่างนี้มาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกและมันก็จะได้ทดสอบ ยอดโค้ช นะกุนซือชาวสเปนิชคนนี้ต่อไปว่า จะ ทำได้เจ๋งขนาดไหนนะครับ นี่คือภาพรวมของ คาราบาวครับแล้วก็ ทีมอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ตกรอบไปแล้ว และแต่ยังเป็นจ่าฝูงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง leeming Show bye bye ปูนปูนชักกระชิกกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
เอ้มุ่งร้อง ไหน ไหนสวัสดี ไหนปรบมือปรบมือปรบมือโอ้ใครรูปหล่อ ป่าหมิงรูปหล่อยกมือขึ้น ป่าหมิงรูปหล่อยกมือขึ้น เอ๊ เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลย